ตอนนี้บ่อปลาคาร์ฟ อันนี้เราก็ กั้นนะคะ เผื่อว่าปลา จากบ่อดินหรือว่า เนาะที่บ่อปลาคาร์ฟนี่น่าจะต้องถ้าหากว่าจะท่วมจริง ๆ ก็คงจะต้องเอาออกเอาปลาออกนะคะ แล้วก็ ไปใส่บ่อยางชั่วคราวไว้ก่อน นะคะ ตอนนี้ น้ำปูดด้านนอกนะคะ ก็ปริ่มขึ้นมามาก แล้วนะคะ ใกล้ถึง พื้น ใกล้ถึงพื้น แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ยังฝนยังไม่ตก แต่ถ้าหากว่าตกหนักนี่มีโอกาสเลยนะคะ ขึ้น ล้นแน่นอนเนาะ ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อันนี้ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ที่ไวท์คาเฟ่ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก็ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ปลอดภัยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ